น่าจะมีคนหลายคนชอบแก้วสารพัดนึกเหมือนยายเลยนะคะ ไม้มงคลเสริมโชคลาภฟอกอากาศสวยงามต้นนี้ แก้วสารพัดนึกปลูกอย่างไรให้รอดในหน้าฝนยายจะบอกเคล็ดลับให้ ปลูกให้งามปลอดจากเชื้อโรคเชื้อรา รากเน่าโคนเน่า อย่างแรกเลยก็คือดินปลูก ดินปลูกพืชงามเลี้ยงง่ายโตเร็วแตกกอดีมีส่วนผสมดังนี้ค่ะ ดินหมักใบก้ามปู ใบก้ามปูซึ่ง และก็ใบมะขาม ซึ่งใบไม้สองชนิดนี้พืชตระกูลบอนชอบมาก มีความเป็นกรดอ่อนๆ บำรุงให้สวย ใบหนาใบแข็ง สีใบสดค่ะ ถ่านหุงข้าวก็เป็นส่วนสำคัญ เขามีฤทธิ์เป็นด่าง สามารถปรับสภาพดินให้มีค่า พี เอช เป็นกลาง เหมาะกับการเจริญเติบโตของพืช คุณสมบัติก็ช่วยในการดูดความชื้น เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์และเชื้อราที่ดีค่ะ และที่ขาดไม่ได้และเป็นเจ้าประจำก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ตัวนี้ช่วยบำรุงพืชให้แตกกอดีแข็งแรงกอใหญ่ใบโต เพราะในจุลินทรีย์มีแคลเซียมมีโปรตีนที่พืชต้องการ แล้วในส่วนผสมดินของยายก็จะใส่น้ำหมักปลาทะเลที่ทำให้ระบบรากแข็งแรง เนื่องจากมีไมโครเลซ่า ทำให้รากดูดซับอาหารไปใช้ได้ดีขึ้นนะคะ ฤดูฝนเช่นนี้นะคะ ขาดไม่ได้ก็คือน้ำยากันเชื้อรานะคะ ในส่วนนี้ก็จะใช้แช่ต้นแก้วสารพัดนึก สิบถึงยี่สิบ นาทีก่อนปลูกนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญและบางครั้งยายก็ใช้เชื้อราไตรโคเดมา อันนี้ผสมน้ำราดรดเป็นจุลินทรีย์ดีมีประโยชน์ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าได้เป็นอย่างดีเชียวราคาส่วนวิธีการปลูกในฤดูฝนจะแตกต่างจากปลูกในฤดูอื่น เพราะความชื้นในอากาศสูง ความชื้นที่สะสมในวัสดุปลูกมีมาก โอกาสเกิดบวมน้ำต้นไม้เน่ามีสูงนะคะ วิธีการปลูกก็ต้องเป็นพิเศษหน่อยค่ะหลังจากแช่น้ำยากันเชื้อราแล้วนะคะ การปลูกต้องยกหัวหรือเหง้าให้สูงอยู่ระหว่างดินปลูก ไม่ให้ดินถมหัวหรือเหง้าแบบมิดจมดิน แต่ให้วางกึ่งกลางแบบที่เห็นในภาพนะคะ ด้วยความชื้นในอากาศสูง การรดน้ำจึงไม่ควรรดบ่อย สี่ห้า วันค่อยรดก็ได้ เขาไม่ขี้ใจน้อย ลาตายไปอย่างแน่นอนค่ะ แค่นี้ ทำตามคลิปที่ยายบอกนะคะ คุณก็จะมีแก้วสารพัดนึกสวยๆไว้ชื่นชม และหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อผู้รักแก้วสารพัดนึกเหมือนเช่นยายนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร โปรดติดตามตอนต่อไป สำหรับคลิปนี้ยายขอสวัสดีค่ะ
เป็นจั่งใด